นะครับ นี่คือวิธีการผสมพื้นโรงงานตัวโรงงานนรกของคุณนะครับ เข้ากับ ความเป็น snow ทำยังไงนะครับ 1คุณสังเกตไหมครับว่าตัวอาคารโรงงานจะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็พื้นจะเป็นสีเขียวเนาะ คราวนี้คุณต้นเนี่ยเขาจะมีวิธีการทำ2แบบนะครับ1คือเอาพ็อปที่เป็น snow เนี่ยไปพรางพื้นเลยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ สังเกตความหนาของพื้นเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ นี่คือวิธีการพรางพื้น อันนี้ผมแนะนำเพื่อนๆที่เข้าประกวดไปในตัวเลยนะครับ แนะนำเข้าไปในตัวเลยเนาะ มันก็จะทำให้ตัวอาคาร โรงงานนรกของเพื่อนๆนะดูกลมกลืนขึ้นนะครับ 2มันจะมีอาคารประเภทร้านค้าอาคารที่ ไม่จำเป็นต้องพังขนาดนั้นอย่างเช่นอาคารนี้ครับ มันสามารถใส่ความเป็น snow เข้ากับ pattern ของพื้นที่เป็นร้านค้านั้นๆ แล้วความเป็น snow มันก็สามารถโดดเด่นในพื้นที่นั้นๆได้อยู่นะครับนี่คือตัวอย่างที่2สำหรับการจัดเข้าสู่โรงงานนะครับ3นะครับ ก็คือเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าตัว อาคารโรงงานเป็นสีน้ำตาล สีฟ้า สีน้ำตาล อย่างนี้ใช่ไหมครับ คราวนี้ พยายาม mix พื้นที่มันเข้า กับสีของอาคารนั้นๆร่วมด้วยร่วมกับตัวพื้น snow ด้วย วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ดีที่เราจะละลายความรู้สึก แล้วก็เอาความเป็น snow เข้ามาสู่ธีม เอาความ เป็นธีมหิมะ snow เนาะเข้ามาสู่ความเป็นอาคารโรงงานนรกของคุณได้ด้วยนะครับ4นะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณรู้อยู่แล้วแหละว่าโอ้โหรื้อเร็วเพื่อนๆ คุณต้น โหดมากเพื่อนๆ เพิ่งคอมเมนต์ไปไม่ถึง10นาทีคุณต้นรื้อไปแล้วโซนหนึ่งนะครับ ไม่ธรรมดานะ4นะครับคือ ด้วยความที่พื้นของโรงงานมันเป็นสีเขียวอยู่แล้วพื้นคุกกี้มันเป็นสีเขียวอยู่แล้วเนี่ย การที่คุณทำให้ feel ของสวนธรรมชาติบริเวณนั้นน่ะมันผสมกับความเป็น snow ร่วมด้วยเนี่ยมันสามารถทำได้นะครับอย่างเช่นเอาความเป็น snow เนี่ยมาร่วมกับต้นไม้ลูกโอ๊กไปเลยนะครับซึ่งต้นไม้ลูกโอ๊กกับพุ่มสีเขียวเนี่ยมันดึงความเป็นพื้นสีเขียวออกมาจากพื้นของอาคารพวกนี้อยู่แล้วนะเพื่อนๆเนี่ย4ข้อหลักๆเนี่ย ไม่รู้พอจะจำกันได้ไหมลองไปรีย้อนฟังเอาหรือว่าผมพรุ่งนี้ผมอาจจะตัดคลิปมาให้เพื่อนๆได้ฟังที่หน้าเพจอีกที